ผมว่ามันแปลกดีนะเพราะผมไม่เคยเจอมาก่อนสาคูผสมกับมะม่วงได้
อืม ผสมมะม่วงอืม
อร่อยครับอร่อย
หอมมันดีหอมมันดี
มันดีตรงที่หอมมันไม่หวานไป นะรสชาติดีมาก
เมื่อกี้เล่าเกริ่นเบื้องต้นแล้วว่า พี่ไปเจอร้านอาหารร้านนี้ที่เชียงใหม่แล้วคุยง่ายๆแล้วมาเปิดคราวนี้เนี่ยในการดูเรื่องของ location ที่ต้องที่ตั้งต่างๆแล้วมาเปิดที่เนี่ยแล้วเป็นยังไงพี่ได้ได้ดังใจไหม
หวานผมว่าต้องคน
อืมได้นะเพราะว่าบองมาเช่นี่จริงเป็นตลาดที่ ค่อนข้างจะ high-end หน่อยหนึ่งนะแล้วก็สะอาด
ใช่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 สะอาดมาก
ตลาดที่สำคัญคือตลาดที่สะอาดและมีที่จอดรถเยอะ
ครับ
แต่ก็แน่นอนคนก็เยอะนะครับกลางวันนี่คนแน่นปุ๊บเลยนะโดยเฉพาะเสาร์ที่นี่รถติดมาก
เยอะมากพี่
คนเยอะ
อืม
ก็เป็นโอกาสอย่าง
ปกติตลาดนี้เนี่ยแต่เช้ามาจะมีคนเข้าแต่เช้าเลย
อืมเจ็ดแปดโมงก็มาเต็มเลย
อาหารเนี่ยจะมีคนมาซื้อเยอะแยะมากเลยแล้วก็ขายกันเต็มแต่ว่าพอเย็นปั๊บเนี่ยห้าโมงเย็นก็จะเริ่มซาเหมือนตลาดไปวายแต่ว่าในร้านอาหารแบบนี้ซึ่งเป็นร้านที่โดยปกติจะขายตอนเย็นทำไมทำไมมันจะไม่สวนทางไปเหรอพี่
เงียบเลย ก็ทุกคนมองว่ามองเหมือนว่าที่นี่มันกลางคืนเงียบไม่มี
อ่า
นั่นน่ะสิครับ
อะไร แต่ผมกลับมองว่าที่นี่เป็นโอกาส เมื่อทุกคนเนี่ยออกไป ที่จอดรถก็ง่ายอะไรก็มีว่าง
<laughs> อ๋อเข้าใจละ
แล้วบรรยากาศมันก็เงียบโรแมนติก
อ๋อโอเคเข้าใจละ
เออคุณมาดูบรรยากาศน้ำพุตรงนี้นะลานข้างหน้านี่นะสวยเวลาคุณนั่งไปคุณมองไปนะโอ้โห อารมณ์ดีกินอาหารอร่อยบรรยากาศดีวิว
เป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสใช่ไหมพี่ผมเข้าใจละ
ครับผม ใครๆมองว่าเออที่นี่กลางคืนไม่ดีผมกลับมองว่าที่คุณมองไม่ดีผมกลับมองว่าเนี่ยคือตัวทำเงิน
แต่คราวนี้จุดตรงนี้ก็คือหมายความว่าถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ย จะหาคนเดินวนๆผ่านจะไม่ค่อยมีก็ต้องเป็นคนที่ตั้งใจมาร้านนี้ก็ต้องเป็น magnet ใช่ไหมแต่ผมเชื่อว่าด้วยด้วยอาหารที่นี่เองเนี่ยน่าจะเป็น
ใช่ใช่
magnet ที่ดึงคนเข้ามาอยู่แล้วใช่ไหม
ก็มั่นใจอย่างนั้นนะเพราะว่าเรามองว่าคนที่มาเนี่ยตั้งใจมากินเลยแต่ไปขาจรผ่านไปผ่านมาเนี่ยเราเราคิดว่าไม่ได้ expect เท่าไหร่
อืม
ยิ่งจองมาเนี่ยส่วนใหญ่จะจองมานะครับใช้ต้องจองมาจะยิ่งดีเพราะว่ามีที่แน่นอน
อืม
เป็นอย่างนั้นเพราะบางวันนี้เต็มเลยนะครับไม่มีที่ให้นั่ง
อ๋อเหรอพี่พี่เปิดมานานยังครับ
นะ เปิดมาแค่ท่านที่นี่เปิดมาแค่อาทิตย์กว่าเองนะ สองอาทิตย์เองนะไม่เยอะนะ
อ๋อ แล้วแล้วลูกค้าที่เต็มเนี่ยมาจากไหนฮะ
ก็คนที่รู้ข่าวก็มาลูกค้าลูกค้าเก่าของนาซี่เขารู้ข่าวว่ามาเปิดกรุงเทพแล้วนะเขามาเอง
อ๋อโอเค
เขาก็มากันเยอะ
ส่วนใหญ่มันปากต่อปาก
อ่าปากต่อปาก
ไปต่อปาก
ปากต่อปาก
แล้วพี่อเนกทำ marketing ยังไงครับได้ทราบทราบข่าวว่าเปิดมาอาทิตย์กว่าเนี่ยลูกค้าเต็มด้วย
คืออย่างที่บอกนะว่าร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ที่เชียงใหม่
ครับ
พอมาถึงเขาก็บอกลูกค้าเขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมากินที่เชียงใหม่แล้วนะมากินที่กรุงเทพได้
อ๋อ
คนกลุ่มนี้ก็จะมา
มันเป็นเว็บไซต์พี่ลงเว็บไซต์หรือพี่ใช้วิธีการติดต่อยังไงฮะ
มี มีเว็บไซต์ของเราก็มีนะครับแล้วก็ใน Facebook ต่างๆคนก็ออกต่อกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ
เอ๊ะอย่างถามนิดนึงที่บอกว่าลูกค้าเก่าๆที่เชียงใหม่มาตามมามาทานเนี่ยนะการตกแต่งทุกอย่างน่าจะเป็นแนวเดียวกัน
ก็เป็นแนวเดียวกันครับเพราะว่าตกแต่งเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเอาเป็นสไตล์เดียวกันนะเป็นแบบนี้เออคือจะมีบานเฟียมหมุนมีอะไรอย่างนี้เหมือนกันหมดแล้วเขาพยายามใช้ของที่
อืม
มีอยู่ให้ประหยัดที่สุด
ครับ
นะครับแต่ให้ดูเท่ไม่ใช่เอาของแพงๆมาลง นะครับ
เช่นประตูประตูเท่นะพี่
แต่ประตูนี่ก็ไปหาประตูเก่ามาเขาไปรื้อมามาจากเชียงใหม่ครับนี่มาจากเชียงใหม่ประตูไม้มาจากเชียงใหม่มา ห้องห้องห้อง private room
มีห้องจัดเลี้ยงไหมครับพี่
มีมีห้อง private room ตรงนั้นเนี่ยประมาณได้ยี่สิบที่เนี่ยนะ
อ๋อ
มองไปนี่บรรยากาศของ
ของน้ำเลย
บึงของน้ำน้ำพุของที่นี่เลยบรรยากาศดีมาก
อืมอืมอืม ผมว่าท่านผู้ชมหลายท่านคุ้นเคยดีเพราะบองมาเช่จะรู้ว่าตรงกลางเนี่ยจะมีจะมีบึงน้ำกว้างอยู่ใช่ไหมเรานั่งอยู่ชั้นสองเนี่ยมองไปเนี่ยจะเป็นมุมที่สวยมาก
ใช่
รีแลกซ์มาก
ใช่
เยี่ยมเหนื่อยครับแล้วชื่อร้านเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคือ แนวอาหารนี่อาหารเหนือมากแต่ชื่อนี่ชื่อฝรั่ง
มัว
ชื่อฝรั่ง
บิสโต
<laughs> ตอน
บิสโตร
คือ
แรกหลงไปเรียบร้อยชื่อบริสโตด้วยครับ
ครับคืออย่างนี้เดิมทีเนี่ย ผมร้านอาหารของผมเดิมทีเป็นบริสโตร้านนู้นเนี่ยคือร้านบริสโตห้าสิบสี่นะครับที่ตั้งเนี่ยมันอยู่ที่ระหว่างสุขุมวิทร้อยหนึ่งถึงร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ตรงข้ามกับซอยหกสิบสี่พอดีแต่ทำไมชื่อห้า ห้าสิบสี่
อ่า
นะครับทุกคนงงเลยถามว่าทุกคนเราถามว่าทำไม
อยากรู้อยากรู้
อายุอายุเจ้าของร้านเหรอพี่
ชื่อบริสโตไม่ใช่ครับไม่ใช่โอ้ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเสา บี ที เอส ต้นที่ห้าสิบสี่
อ๋
อืม
อ๋อเสา บี ที เอส
อ
โอเค
ต้นห้า
วิ่งมาเลยเรามาเห็น
เข้าใจแล้ว
บี ที เอส ปุ๊บเราก็นั่งไปเลยนับต้นที่อะไรห้าสิบสี่ถึงตรงข้ามปากหน้าหน้าร้านพอดีเลย
ตรงข้ามซอยสุขุมวิทหกสิบสี่ริมถนนเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับผมอยู่
อ่า
แต่แต่อยู่ซอยร้อย
ถนนอยู่ริมถนนใหญ่
ใกล้ใกล้ใกล้บ้าน
หนึ่ง
ระหว่างร้อย
คนน่ะ
ใกล้ๆ
เลยร้อย
ใกล้ใกล้
บ้าน
หนึ่งไปหน่อย
บ้านชนน่ะ
จะต้องมาชิม
เลยร้อยหนึ่ง
เลยร้อยหนึ่งไปนิดหนึ่ง
อืมใช่ไหมอืม
เลยร้อยหนึ่งไปนิดนึงโอเค
เสร็จแล้วเราก็มาต่อด้วยที่นี่เนื่องจากเราตั้งใจจริงๆจะเอาอาหารลูกค้าทางนี้เนี่ยนะ
ครับ
ที่ไปที่นู่นนะลำบากเพราะมีคนจากที่นี่ไปกินแล้วก็บ่นว่าโอ้มันไกลนะรถติดนะแต่อาหารอร่อย
อืม
อ่าเราก็เลยว่าเออไหนๆเราก็จะมาเปิดที่นี่เราก็จะมีอาหารสองอย่าง blend กันเป็น fusion food ทางเหนือกับอาหารฝรั่งด้วยทางยุโรปด้วยแต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้อาหารยุโรปยังไม่ได้ลงเพราะว่าเราคิดว่าเราต้องมีทางแม่ครัวเราต้องเคลียร์ให้ชัดเจนนะครับ
อ๋อ
อืม
แล้วก็อาหารต้องมาต้อง คุณภาพเดียวกัน
อืม
ที่นี่ก็เลยก็เลยทำอาหารในนี้ก่อนแต่คิดว่าอีกสองสามเดือนเราจะเอาอาหารฝรั่งมาลงที่นี่ด้วย
จากนาซิที่เชียงใหม่เนี่ยที่นี่เป็นที่แรกที่เขาเปิดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วถ้าพี่เปิดสาขานี้แล้วเนี่ยพี่มีความคิดไงต่อกับมันบ้างผมไม่แน่ใจหลายๆคนอาจจะคิดว่า
คือ
ถ้าออกมาแล้วดีออกมาแล้วเนี่ยบิสโตรกับนาซิเข้ากันได้ดีพี่ก็จะเปิดเป็นแนวนี้ไปอีกที่หลายที่หรือเปล่าหรือว่าไงฮะ
คงคงไม่เปิดเยอะนะเพราะว่าปัญหามันไม่ใช่อยู่เนี่ยคือปัญหาการควบคุมคุณภาพ อาหารเนี่ยสไตล์ผมตั้งแต่บิสโตรผมเปิดแล้ว ผมบอกเลยว่าผมไม่ต้องการเยอะๆประเภทขายเป็นร้อยๆคนมื้อหนึ่งสี่ห้าร้อยคนอยู่แล้วเนี่ยผมไม่เอา เพราะว่าเราทำอาหารอร่อยมากเนี่ยนะ มันอยู่ที่มือแม่ครัวด้วย
อืม
แล้วก็คุณภาพอาหารมาตรฐานด้วยผมตกลงว่าอาหารต้องมาตรฐานเดียวถ้าไม่ได้มีคุณภาพหรือมีคนที่มีฝีมือจริงเราไม่ขยาย นะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสขยายมีไหมมีแต่คิดว่าเป็นปีๆอ่ะ
คือผมเชื่อว่าการจัดการร้านเนี่ยจะไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่าบังเอิญว่าพี่ก็ทำร้านอาหารมาทั้งนาซิทีมนาซิเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องบางทีอย่างร้านอาหารเปิดใหม่เขาจะมีปัญหาเรื่องของสต็อกสต็อกเรื่องของบุคลากรเรื่องการ training แต่ที่นี่เนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไรขณะเดียวกันพี่เนกเนี่ยก็ตั้งใจเลยว่าจะเปิดอันนั้นเนี่ยคล้ายๆกับเป็นแนวที่อยากจะให้ทุกคนมาทานของอร่อยๆนะผมเชื่อว่าก็
นั่งสบายๆบรรยากาศดีๆ
น่าจะเป็น นั่งสบายใช่พี่เนกครับพี่เนกมีอะไรจะฝากร้านกับท่านผู้ชมรายการอรัญครบรสไหมครับ
ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับว่าให้มาลองชิม อาหารอร่อยๆซึ่งพวกเราเนี่ยตั้งใจ
อาหารเหนืออร่อยๆเออ
นะครับที่อยากจะทำให้ดีๆนะครับเพราะว่าผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าอาหารอร่อยแล้วเนี่ยคนก็มีความสุขนะครับแล้วก็
เห็นด้วยเลยพี่
สถานที่ที่มาเนี่ย จริงๆก็ไม่ลำบากเพราะว่าสถานที่มันก็อยู่ตลาดบองมาเช่ใครๆก็รู้จัก นะมาทางวิภาวดีวิภาวดีแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรง วัดเสมียนนารี
วัดเสมียนนารีเออ
นะครับเข้ามาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วร้านเราอยู่ชั้นสองโซน E นะครับ
โซนอี
มีร้านเดียวขณะนี้ร้านเดียวที่อยู่ชั้นสองโทรศัพท์นะครับศูนย์สองนะครับเก้าห้าสามแปดเก้าสองเก้านะครับ
แนะนำให้โทรมาจองใช่ไหมฮะเพราะว่าบางบางวันอย่างนี้เนี่ยผมเห็นลูกค้าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมีลูกค้ามาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นไงครับรายการอรัญครบรสรสชาติแห่งความอร่อยรสชาติแห่งความสำเร็จนะครับท่านผู้ชมท่านใดมีร้านอาหารน่าสนใจนะครับให้เราไปทำรายการเหมือนร้านนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับก็สำหรับรายการวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญมากพี่โยขอบคุณมากรบกวน
โทรมาจองดีกว่าครับละเอียด ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายครั้งแล้วชน
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับแล้วก็
ครับสำหรับอาหารอร่อย
ขอบคุณเจ้าของร้านอาหารอร่อยมากเลยพี่นะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เราสี่คนลาท่านผู้ชมพร้อมๆกันดีไหมครับ
ๆครับ
เดี๋ยวเรา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ